เดี๋ยวเรามาวิดีโอคอลสัมภาษณ์นางเอกนะครับ
ของจับไว้ก็
ถึงมาเนาะ
เอาแบ่งไหนไว้ไหน
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับนางเอก
ค่ะพระเอก
อันนี้ไลฟ์สดอยู่ Facebook เบิ้ลประทุมราชนะครับ
สวัสดีแฟนคลับพี่เบิ้ลค่ะ
เอามาข้างหลังเงาใครอะครับ
ใครล่ะ
อ๋อไม่มีครับ
ไม่มีไม่มี
พ่อสมรักสบายดีไหมครับ
สบายดีค่ะ
อ๋อจริงๆนี่เรียก เราอะเรียก
นิดนึง
เราเรียกพ่อสมรักว่าพี่ใช่ไหมล่ะเราก็เลยคิดว่าตรงๆเป็นลูกเป็นหลาน เราไม่ได้คิดอะไรหรอก
เกี่ยวอะไร
ไม่จะพูดให้ฟังใน Facebook ไงให้เขารู้ว่าทำไมพี่เบิ้ลไปอยู่ข้างพี่ เบสทำไมไม่หวงเลยคะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยอยากอธิบาย ว่าเราเป็นคนแบบไม่ใช่คนดื้อทุกอย่างเป็นแค่การแสดง
เออ
รู้สึกยังไงที่ได้ถ่ายบีกับเบิ้ลประทุมราชอธิบายให้เขาฟังหน่อย
ตอนแรกก็ดีใจนะตื่นเต้นมากเลยนะหนูว่าฟังเพลงพี่เบิ้ลแล้วก็
เดี๋ยว อะไรนะตอนแรกใช้คำว่าตอนแรกเลยเหรอ
ตอนแรกดีใจไงแล้วพอแบบว่าวันที่ไปถ่ายก็เลยแบบว่าเอ๊ะนี่เหรอพี่เบิ้ลประทุมราชอะไรเงี้ย ทุกคนเขาเลอใส่หน้าเบสค่ะ
นี่เหรอพี่เบิ้ลประทุมราชนี่หมายถึงโอ้ทำไมหล่อกว่าที่คิดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
นั่นแหละใช่
เนี่ย
ออกในทีวีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแต่ว่าโดยรวมนิสัยอะไรก็แบบโอเคน่ารัก
ก็นิสัยดีแหละก็คือแบบเลอใส่หน้านางเอก MV อะไรเงี้ย อยากเลอก็เลอ
อันนั้น อ๋ออันนั้นไม่ใช่แล้วอันนั้นน่าจะเป็นแบบ เข้าใจผิดกันนิดๆหน่อย
โอ้โห โอ้โหอย่าให้หนูเล่า
ๆพี่เรียนมารยาทมาตั้งแต่อายุ17 ปีพี่เรียนนาฏศิลป์101พี่รู้สึกว่าการไหว้การรักษามารยาทเป็นสิ่งที่ดี เพราะฉะนั้น
แบบเหมือนตอนนั้นเออ
ไม่มีอันนี้คือน้องแบบน้องสร้างคอนเทนต์นะครับทุกคนอย่าซีเรียสเพราะว่า
โอ้โห
เขาเป็นคนสร้างคอนเทนต์เก่ง
ไม่เลยค่ะเรื่องจริงค่ะเชื่อเบสเถอะเรื่องจริงพี่เบิร์ดอะเลอใส่หน้าเบสใส่หน้าเบส
น้อง เบสเล่น Facebook ส่วนตัวไหม
เล่น
จริงเหรอ
ใช่แต่ว่าไม่ค่อยได้แบบเข้าไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
อ๋อส่วนใหญ่จะเล่นเป็น YouTube แล้วก็แฟนเพจ
ใช่ส่วนใหญ่จะเป็นแฟนเพจค่ะถ้าในเฟซบุ๊ก
FC บอกว่าน้องเบสน่ารักอันนี้มันอยู่ในรถนะมันอาจจะ เห็นหน้าพี่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
power bank แม่ปอน นี่
แสงอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
เอา power bank เสียบใส่
ไปไหนอะพี่เบิร์ดเป็น
อ๋อพอดีพี่มาทำ live stream ครับที่จังหวัดร้อยเอ็ด
เห็นว่า เหรอคะตอนนี้
อะไรนะ
ซ้อมคอนเสิร์ตอยู่ใช่เปล่า
คอนเสิร์ตเล่นอะไรหมดแล้ว คอนเสิร์ตเล่นหมดแล้ว
แม่มี
เขาเสร็จเล่นหมดแล้ว
พรุ่งนี้ ที่ออกแล้ว
ซ้าย
ใช่รู้สึกยังไง
นางเอก MV นะคะรีวิวนางเอก MV หน่อยค่ะ
นางเอก MV เป็นคนที่น่ารักมากสมแล้วที่ได้ มีพระเอกหล่อๆแบบผมเข้าไปอยู่ในความรู้สึก
ไอ้ปื้มจับทำไมนะ
แล้วก็โดยรวมคือนางเอกเป็นคนที่ดื้อนะครับแต่ว่าแค่ ดื้อเงียบแล้วก็ไม่อยากแสดงตัวออกมาเฉยๆ ผมเป็นคนที่
ดื้ออะไรหนูดื้ออะไรก่อนหนูไม่ได้ทำอะไร
<laughs> นางเอก ไม่นางเอกเป็นคนที่แบบ เป็นคนที่ดื้อครับแต่ว่าแค่แบบ มีความเป็นนางเอกสูงไงแล้วก็ไม่กล้าแสดงเหมือนแบบถ้าเป็นเปรียบเทียบเป็นงูอ่ะอย่างคำแก้วเนี่ยก็แบบไม่อยากแปลงกายไงอยากอยู่ในแบบ
โอ้
ร่างมนุษย์เยอะไง
ค่ะไม่ใช่แล้วพี่ว่า
ไม่แต่พูด แต่โดยรวมนางเอกเป็นคนที่ โอ้โหเซนซิทีฟมากแล้วก็ทำงานดีมากนะครับทุกคนน้องเบสน่ารักมากคือต้องย้อนกลับไปดู YouTube ของน้องทุกช่องอะคือแบบยิ่งจังหวะที่น้องกำลังกินอาหารอร่อยมากอันนั้นคนละคนนะอันนั้นน่าจะเป็นคนละคนเอาไม่ใช่
อะไรครับ อะไรครับ
ชอบนี่คือต้องตามไปดู YouTube ย้อนหลัง เวลาสร้างคอนเทนต์เล่นๆกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยคุณพ่อ ก็ไม่แปลกที่แบบเวลามาทำงานในกองด้วยกันเขาเลยแบบเป็นคนที่เซนซิทีฟน่ารักจริงๆวันนั้นพลังงานน้องอะเยอะกว่าพี่นะพี่พลังงานน้อยกว่าแต่ว่าเข้ากองเยอะกว่าอย่างเงี้ยก็เลยดูล้าๆถ้าพี่มีพลังเยอะกว่านั้นหนูไม่ได้พักผ่อนหรอกลูก
อ๋อ
พี่จะตามไปกวนยันห้องที่หนูนอนบอกตรง พักเรื่องตรงๆอยู่กับหำตรงสักพัก นี่ ไม่เคยกลัวไม่เคยกลัวหรอกใครที่มีพ่อเป็นนักมวย
แล้ว
เพราะเราอยากมีแฟนสวยพ่อนักมวยแล้วก็ต้องสู้นี่
เฉียบครับ
โคตรดีอ่ะ
โอ้กำลังกินข้าวอยู่ด้วยนี่
เนี่ย อัดคลิปลง TikTok อะไรอย่างเงี้ย น้องเบสน่ารักมากเบสคำสิงห์วาร์ปเฟซบุ๊กส่วนตัวพี่เบส
คอมเมนต์ว่ายังไงบ้าง
วาร์ปเฟซบุ๊กส่วนตัวพี่เบสคำสิงค์ค่ะ อ๋อชื่อ Facebook น้องเบสชื่อว่าเบสประทุมราชครับเบสประทุมราชภาษาไทย
รัก
อันนี้อยู่ห้องไหนครับห้องที่บ้านหรือว่าคอนโด
อยู่บ้านเลยค่ะบ้านหนูเอง
หลายคนยังไม่รู้จักว่าน้องเบสอายุเท่าไหร่น้องเบสอายุเท่าไหร่
หนูอายุ21
อายุ21
ใช่
เห็นหน้าพี่ครั้งแรกคิดว่าพี่อายุเท่าไหร่
25ป่ะ24 25 26 ประมาณเนี้ย
ก็คือตามมาตรฐานใช่ไหมตามมาตรฐานชายไทย
พี่อายุเท่าไหร่อ่ะหนูก็ไม่รู้25
25 เกิด39ครับ จริงๆก็เหมาะสมแหละ21 25
โอ้
โอ้เนี่ยก็ใช่ดิเพราะว่าแฟนพี่อายุ21นี่
เฮ้ยเขาเรียงด้วย
เฮ้ยเฮ้ยได้ข่าวว่าแฟนมาแล้วนี่ใช่ป่ะ
ครับ
แฟน
เอาเต็มที่เลยครับเอาให้สุด
มาแล้ว แฟน ตอนนี้แฟนอยู่ไหน
อยู่กรุงเทพครับ
อ๋อเจอกันแล้ว
คุยเรื่องเพลงได้ไหมครับ
ไม่ดื้อแล้วใช่ป่ะกับแฟนคือไม่ดื้อแล้ว นอกลู่นอกทางแล้วที่เล่าให้หนูฟังก็คือไม่แล้ว
ไม่เคยมีตั้งแต่แรกนี่มึงเล่นเรื่องอะไรเนี่ยอะไรลองฟัง <laughs> แปลหนังสือเล่มไหนมาเนี่ย <laughs> แหมบ้านแตกสลายขาดเลยนะเลยทีเดียว เอาถือไว้ให้หน่อย อ่ะเดี๋ยวก็จะปิดไลฟ์แล้ววันนี้นะครับต้องขอบคุณ ในความรู้สึกแบบจริงๆเลยนะ น้องเบสน่ารักมาก
ค่ะ
นะฮะน้องเบสน่ารักมากจริงๆถ้าโควิดหายเนาะเบสเนาะเราน่าจะมีแบบ
ค่ะ
คอนเทนต์ไปถ่ายรีวิวกินอาหารอะไรอย่างเงี้ย
ได้
พี่ว่ามันน่าเอาแบบฮาๆน่าจะสนุกดีอ่ะพี่ว่านะ
ได้ ได้
ยังไงพรุ่งนี้ก็ฝากด้วยนะครับแฟนคลับของเบสด้วย
ถ้าเต้นด้วยนะพี่เบิ้ลเพลงพี่เบิ้ลน่ะ
โอ้กูเต้นอย่างเหี้ยเลย คือคนอื่นเต้นอะพิวนะกูเต้นเหมือนแบบขอนไม้ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าลูกค้าอยากได้อะไรจากตัวพี่ในการเต้น <laughs> คือความรู้สึกของพี่นึกออกปะคนอื่นเต้นอ่ะมันเหมือนแบบเฮ้ยโอ้โหนึกว่าแบบ นักแข่งเต้นจากอเมริกาแต่พี่เต้นมันเหมือนไอ้ชุดลมที่แบบอยู่ร้านขายรถอ่ะที่มันปิว <laughs> เคยเห็นปะ
ค่ะ
ที่กวักลูกค้านั่นไม่ต้องพูดก็ได้ไม่ต้องย้ำลูก ให้พี่พูดก็พอ
ไม่แต่พี่เบิ้ลเต้นดีนะแบบเต้นเต้นหนูเห็นพี่เบิ้ลแบบตั้งใจมากเลยอะพอแบบเต้นอะ
คือมันตั้งใจมันก็เลยไม่ออกเป็นธรรมชาติไงพอมันตั้งใจเกินไปไง
นี่คือแบบว่ายังไม่เท่าไหร่แล้วพอเต้นปุ๊บก็คือแบบ
เอาไปซื้อน้ำเย็นมาเฮียเนี่ยเอามาชง แค่น้ำแข็งบด คือตั้งใจมากจนมันรู้สึกว่า มันไม่ธรรมชาติเหมือนเบสเต้นไงที่เต้นมันแบบ
ได้เลยหนูยังเต้นผิดอยู่เลยอุ้ยพี่เบิ้ลพ่อมา
อ่ะ พ่อ
อ่ะเฮียจง
เอาด้วยนะเดี๋ยวเรียกก่อนมานี่มานี่มานี่
แล้วพ่ออยู่หรอก
มานี่มานี่
น้ำเย็น
คุยกับพ่อดูแน่
แข็ง
พ่อดูมาพ่อดูมา
อ๋อพี่มีธุระแป๊บนึงเดี๋ยวเจอกันใหม่นะเบสนะ
น้ำซื้อของที่เป็น
สวัสดีครับโมนา
พ่อฝากซื้อนำแหน่
คิดฮอดเด้อ
แฮมเบอร์เกอร์
ผมมาลอยเอ็ดครับไอ้มาเฮ็ดไอ้ไล่ stream ไอ้กล้องพวกไอ้กล้องนี่นะพวกกันเนี่ยมาเฮ็ด มาเฮ็ด stream คอนเสิร์ตแต่ว่าเรียบร้อยครับกำลังสิกลับไปกักตัวยุงเทพต่อวัน มันเป็น live stream ครับแบบกลุ่มปิดเบิ่งในเฟซบุ๊กนะครับแบบว่าเบิ่งเฉพาะใน
ต้น ตายละ
Facebook
เดี๋ยวเมื่อหลัง เสียบอลกัน
ได้ครับ แต่ว่าสนามมันเปิดแล้วแต่มันไปว่าได้โควิดไปถามมิลีครับ ตอนน้องเบสออกมาเนี่ยไอ้เคยเช็ค DNA บ่เคยแบบตรวจยังแบบ
ยืนเฝ้าเลยเขายืนเฝ้าเลย
ขังซุมใส่คือไก่นี่บ่
ยืนเฝ้าเลย
ภาษาบ้านเฮาคือขังซุมเซิงเด้จะได้ลูกงาม
แปลว่าอะไรคะซุปเปอร์
ภาษาบ้านเฮาคือไก่ไม่ต้องขังซุมเลย เบสเข้าใจภาษาไหม
ไม่คำนี้ไม่เข้าใจแต่ว่าคำอื่นเข้าใจ
ทำบุญไว้เยอะ
<laughs> ลูกสาวมามันบ่ค่อยเขียนแต่ว่าลูกสาวข่อยบ่เชื่อปานใด
หน้าเหมือนมาพี่เบิ้ลตอนเจอไปครั้งแรกหน้าเหมือน
โอ้ย
แล้วครับ
เอาจริงนะถ้าหนูหน้าเหมือนพี่สมรักนะพี่ไม่ให้บริษัทเรียกตั้งแต่แรกหรอก
เบิ่งนี่บ่คือหม่องใด
พูดคือ พูดคือ ว่าแบบผู้ชายน้ำกันเลยบ่คือ โอ้งามเพิ่นคือแม่กว่าพอนิดนึงแต่พอจะได้ทั้งตานิดหน่อยแต่ว่ามันบ่หลายครับทั้งปาก ตอนนั้นตอนนั้นสิคือผู้อื่น
มันเรียกเอาแต่หม่องดีๆไป
แม่น อันนี้คือแฟนโอ้แฟนคลับเข้ามาเยอะมากอันนี้คือพ่อของน้องเบสนะครับ คือโอลิมปิกนะครับเหรียญทองของโลกนะครับคนแรกของเมืองไทยเลยนะครับ ต้องบอกว่าสุดๆนะฮะพี่สมรัก เตะบอลกับเก่งครับผู้นี้สุดยอดมีลูกสาวงามพร้อมลูกชายก็ร้องเพลงเก่ง นะฮะลูกชายก็ไล่เลี่ยกับปื้ม 5G ใช่ไหม
อ้ายมันกิน
ใช่ใช่
เป็นพี่
บอยแต่งเพลงให้โพสเพลงเนี้ย
จัดไปครับ featuring กับปื้มบ่ featuring กันเลย
ได้
เอาโพสอ่ะ
เบอร์เบอร์เบอร์อ้าว
ก่อนไปเพลงอื่นก็ฝากเพลงนี้ก่อนที่ไปเป็นนางเอก MV พ่อฝากให้หน่อย
เพลงเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลดับเบิ้ลบ่
ถูกใจให้
ถูกใจให้เบิ้ลโอ้ยเออซื้อเพลงกับบ่ถือยัง double double
แบบนี้ต้องดับเบิ้ลเลยสิบ่
แม่นคูณสอง คือบ้านเฮาคือว่าน้ำสอง
เออเบิ้ลเบิ้ล
แม่นครับ ฝากผลงานเพลงด้วยนะครับฝากคุณพ่อด้วยครับฝากพ่อตาด้วยนะครับพ่อตาปล่อย พ่อตาปล่อย
แฟนพี่อยู่กรุงเทพไม่ใช่เหรออ๋อลืมไปพี่อยู่ร้อยเอ็ดนี่หว่าตอนเนี้ย
โอ้ยพักตรงๆมาอยู่กับหำตรงสักวัน
ทั้งวัน
โอเคครับน้องเบสกับพี่สมรักครับเดี๋ยวมีโอกาสสิไปเยี่ยมโควิดหายสิไปกินข้าวแลกน้ำด้วยครับ
ได้เดี๋ยวถ่ายคลิปถ่ายคลิปอยู่
เดี๋ยวถ่ายคลิปเฮ็ดลง YouTube ผมเอาเป็นครอบครัวเดียวกัน
ได้
ครอบครัวเดียวกันเบิ้ลบาสเบส BBB
มาสอบมวยมาสอบมวย
โอเคครับน้องเบสเจอกันครับ
โอเคค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ครับก็คุยกับพ่อตาโดยตรงผมเป็นคนที่เข้าถึงครอบครัวของฝ่ายหญิงได้แบบง่ายๆเพราะฉะนั้นเราจะเข้าไม่แบบนอกลู่นอกทาง เพราะฉะนั้นทุกคนสบายใจได้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ใส่ใจในไลฟ์สดนี้ที่อันเป็นประโยชน์สำคัญ BBB เบิ้ลบาสเบสนะครับไม่ได้โม้ครับมีโอกาสเจอกันวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ